เราด้วยนี่มองอะไรเหรอ บอกให้แม่เขียนจดหมายไปหากูที่กรมโอกเรื่องแปลกแปลกมันหนาหูทุกวันให้กูกลับมาดูที่บ้านหน่อยใครจะอยู่ก็อยู่ข้ามีอยู่แล้วลุงจะไปฉันไม่ห้ามแล้วกันแต่มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นน่ะมันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาดกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายวันที่มันตายนะท้องมันบวมเป่งเหมือนจะแตกศพเน่าทันทีเหมือนตายมาแล้ว3-4วันมันจะการบ้านเองมันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย เป็นไงบ้างลูกเหี้ยอึดอัดม่วงนอนตลอดเลยจ้ะลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดาถ้าเป็นแไข้ธรรมดาทำไมจ่าต้องทำหน้าแบบนั้นมีอะไรก็บอกตรงๆจะได้แก้ทันเอานี้ถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทันแล้วถ้าเจอใครที่ไม่รู้จักก็อย่าให้ันเข้าใกล้แล้วกัน บเพราะเจอที่ใหม่ที่ดีกว่าคนหรือผีมันก็ไม่ต่างกันในยักษ์ตัวเนี้มันเก่งนกเรื่องเล่นกับใจคนกูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านกูที่นี่จิงจริงที่เรื่องอีนี่จนม,มีชิบหายพี่ยาเปิดหน่อยไม่เปิดใช่ไหม ยันยามเปิดเอง